โอเคครับผมก็สวัสดีชาวปลากัดนะครับ ก็วันนี้พามาดู งานฟอร์มเองนะครับ คู่ละ300นะครับผมค่าส่ง60 บาทนะครับ งานบุรีรัมย์นะ เบอร์10นะครับ ผมเปิดแบ่งให้นะครับ มี แบ่งได้3คู่นะ แต่ว่าที่ดูฟอร์มโอเคเนี่ย เบอร์10นะครับ1ตัวนะครับ เดี๋ยวจะจับคู่ให้ตัวผู้เมียนะครับ คู่ละ300นะครับ เบอร์10 1นะครับ เบอร์4อันนี้เป็นสุลต่านนะอันนี้มาเอามาขึ้นนะครับ ขึ้นโชว์เฉยๆนะไม่ได้แบ่งนะตัวนี้นะครับ แต่ตัวที่จะแบ่งเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับสุลต่านนะครับ ตัวละ200 บาทไม่มีคู่ให้นะครับ ถ้าจะเอาไปดูเอาไปฟอร์มได้นะครับ แต่ว่าตัวเมียยังไม่มีนะตอนนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ค่าส่ง60 บาทนะ เบอร์8ก็เป็นสุลต่านเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเขินๆอายๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหาตัวมาลงกัดเลยนะครับ กระตุ้นนะ เบอร์13เหมือนกัน เบอร์13นี่บางทีก็บานบางทีก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้โอเคเหมือนกัน ตัวนี้ฟอร์มสวยเหมือนกันนะครับ ฟอร์มสวยนะครับ เบอร์7นะครับ ก็300เหมือนกันนะครับ ค่าส่ง60 บาท มีแบ่งนะครับ แค่นี้นะครับ ช่วงนี้ หลังน้ำท่วมอันนี้ก็ จัดแบ่งให้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ทักมาเลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ